ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง iHAVECPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้าน MekkArah Shop ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk เกนชินเซิร์ฟเวอร์นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ฝากอีกฝากอีกตอนนี้เรามีสปอนเซอร์เพิ่มอีกหนึ่งเจ้า เรามีขนมกินระหว่าง stream แล้วซึ่งก็คือ HANAMIX ครับกระป๋องละ 20 บาทแต่คุณซื้อหลายกระป๋องก็จะราคาถูกลงตามที่คุณเห็นในรูปภาพเลยนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ description ครับผมยังไงอย่าลืมแวะไปสั่งกันนะ ถ้าคุณสั่งกันแล้วอย่าลืมแวะไปรีวิวร้านไม่ว่าจะทาง Shopee หรือ Lazada ด้วยนะครับเขาจะได้จ้างต่อถ้าเขาไม่จ้างต่อ ผมก็ไม่มีค่านมลูกอีกแล้วครับ วันนี้เราจะคุยกันว่าเราเพิ่งมาเล่นเกมใหม่ เราพอจะมีเงินในเกมระดับนึงเนี่ย เราจะทำยังไงให้เราได้ตั๋วมาไวๆ เพื่อให้เราสตาร์ทอย่างดีงามนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปพูดถึงเนื้อหาเนี่ย เราต้องคุยกันก่อนว่าทำไมถึงต้องได้รีบตั๋วทำไมถึงต้องรีบได้ตั๋วมาเร็วๆ ตั๋วเนี่ยมันเอามาเพื่อเปิดแทน แต่ว่าตัวคะแนนในการสะสมด้านนี้นะครับมันจะมีผลแค่ครึ่งเดียวนะครับ แต่ทำไมถึงต้องได้ตั๋วมาเร็วๆครับ เพื่อที่เราจะได้เลือกอัพอุปกรณ์และธาตุที่เราต้องการจะไปตีได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ หลักๆ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะสุ่มหา อิมาเจน นะครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราจะเล่น อิมาเจน ยังไงดี เช่น เราจะเริ่มอัพธาตุไหนเป็นธาตุหลักของเราก่อนดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติอีเวนต์ตอนนี้อัปเกรดการได้ Stackthorn ขึ้นใช่ไหมครับ สมมติว่าเราคิดแล้วโอเค ถ้าเราเปิดตู้นี้เราได้ Stackthorn เราจะเล่นพืชเป็นหลักก่อนสำหรับ อิมาเจน เวลาเราไปฟาร์มหรือว่าเราเลือกพวก quest กวาดล้างเพื่อเอาตัวถั่วประจำธาตุต่างๆมาอัพเลเวลเนี่ยเราจะได้โฟกัสแล้วก็เลือกที่ธาตุที่เราต้องการก่อน เพราะว่าเป็นตัวละครหรือว่าเป็นตัว อิมาเจน ที่ดีแล้วมีดาวสูงแล้วนั่นเองนะครับทีนี้ไปถึงอุปกรณ์กันบ้าง อุปกรณ์เนี่ยสำคัญมากกว่าที่คุณคิดครับอัตราสุ่มอุปกรณ์นะครับหลักๆเราโฟกัสที่อาวุธละกันเนาะจริงๆเสื้อเกราะมันก็มีนะครับเช่นเราจะเล่นอาวุธเนี่ยเราจะเริ่มเอาที่ธาตุไหนก่อนคือณตอนต้นที่คุณเล่นเนี่ยครับคุณจะยังไม่มีพวกอุปกรณ์4ดาวหรอกครับพอคุณไม่มีอุปกรณ์4ดาวเนี่ยไอ้พวก3ดาวที่คุณอัพสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอาจจะเก็บไว้เพื่อนำมาใช้เป็น deck ธาตุในอีกประมาณ10เดือนข้างหน้าใช่ผมพูดจริงๆนานขนาดนั้นแหละถ้าเราไม่ได้เติมเงินกับเกมมาเยอะแล้วก็มีการรีทรัพยากรต่างๆตลอดเวลาทีนี้เมื่อเราได้มาเช่นคุณจะได้เป็นไฟจะได้เป็นน้ำหรือจะได้เป็นพื้นรุ้งหรือกาแล็กซี่มาเนี่ยคุณจะได้เลือกอัพธาตุนั้นเป็นหลักไปก่อนเพราะว่ามันจะมีพวกกล่องเลือกทรัพยากรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงอัพก็คือน้ำยาขัดเงาเนาะก็จะเลือกเป็นธาตุที่คุณต้องการจะเน้นเป็นหลักไปก่อนแล้วก็พวกธาตุอื่นๆเนี่ยเราจะยังไม่ค่อยยุ่งกับมันเท่าไหร่เพราะว่าเราจะรออาวุธ4ดาวในอนาคตนั่นเองนั่นคือเหตุผลที่เราอยากได้พวกตั๋ว มาก่อนเป็นอันดับแรกตั้งแต่ตอนเล่นใหม่ๆครับเพื่อที่เราจะได้เลือกธาตุถูกแล้วก็ทรัพยากรที่เราได้มาเนี่ยเอาไปลงให้ถูกที่ครับพวกเสื้อเกราะจริงๆก็จะมีนะครับพวกคนมองระยะยาวเนี่ยก็จะมีพวกเซตที่มันให้พวก EXP กับเราเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอย่างกรณีนี้มันจะมีถุงมือนะครับถุงมือเราจะได้ EXP เพิ่มขึ้น 10% เมื่อเราฆ่า monster อะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นไอ้พวกนี้มันช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับแต่ว่าบางอย่างมันไม่ได้บวกเห็นไหมมันเป็นการลด cooldown skill แทนถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับในการนำไปใช้ PVP ในการเร่งฆ่า monster นะครับแต่ว่ากรณีที่ได้เป็น EXP เนี่ยมันทำให้เราไปได้ไกลขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นเพราะปริมาณ EXP ที่เราได้ขึ้นมานั่นเองนะฉะนั้นอุปกรณ์เนี่ยสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตั๋วอุปกรณ์หรือว่าตั๋วที่เป็นตัวของสุ่ม Emergent ต่างๆนะครับหรือถ้าคุณไม่ได้มีตัวในใจเนี่ยคุณจะมากดสุ่ม Emergent ใน condition ที่เป็นตู้ถาวรก็ได้เนาะมันจะเหมือนอาวุธเมื่อกี้นี้แหละนะครับไอ้พวกนี้ rate สุ่มมันจะกระจายเท่าๆกันเป็นลามปกตินั่นเองนะครับฉะนั้นเรารีบเร่งเอาตั๋วเพื่อมาเลือกว่าเราจะเล่นธาตุไหนดีนะครับผมแต่ Emergent เราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกธาตุมาเล่นเลยก็ได้นะครับที่จำเป็นจริงๆคืออุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะโดยอุปกรณ์ต่างๆนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งจริงๆในคลิปที่แล้วผมย้ำไปแล้วก็คือถ้าคุณไม่ได้เติมเงินในเกมเยอะคุณได้พื้นลุงมาดองไว้ก่อนเลยไม่ต้องไปตีบวกขัดเงาอะไรมันเป็นพิเศษมากครับเพราะโอกาสที่คุณจะได้ใช้มันยาวมันยากสุดท้ายเนี่ยเมื่อคุณไปทำ craft มาเรื่อยๆคุณเอาใบไป craft โดยการใช้ตัวเทอไรเนี่ยนะสุดท้ายแล้วคุณจะได้พวกนี้เป็นหลักครับผมก็คือพวก4ดาวธรรมดาเนาะเพราะ rate ออกมันเยอะกว่ากันเยอะมากนะครับแล้วคุณจะขัดมันได้แล้วพลังโจมตีมันจะมากกว่านั่นเองครับทีนี้ Emergent ทำไมผมถึงบอกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจเรื่องของธาตุของ Emergent มากขอแค่เราได้ตัวที่เราต้องการก่อนเป็นหลักก็พอ Emergent เนี่ยการบวก stat ให้เราดูที่พลังต่อสู้ได้เลยนะครับมันมีเท่าไหร่เราได้เท่านั้นครับใช่ครับพวกตัวละครหรือ Emergent ที่เป็น4ดาวเนี่ยมันจะมี stat พื้นฐานตั้งต้นที่ดีกว่าแต่ว่ามันจะพวกกับตัว4ดาวที่เราทำการอัพไปเยอะๆไม่ได้นะครับคุณยกตัวอย่างก็ได้อันนี้เลเวล29นะครับพลังต่อสู้ 41,000 คุณเห็นใช่ไหมครับนี่ผมบวกไป144แล้วก็พวกอาวุธต่างๆเนี่ยหมายถึงอุปกรณ์ของเล่นนะเป็น4ดาวนะแต่ว่า might ผมมีถึง 45,000 เห็นไหมครับทำไม might ผมถึงมีเยอะกว่าเพราะผมสุ่มแล้วออกมากกว่าฉะนั้นบางทีการที่คุณได้พวกตัวอย่างนี้มาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มพลังให้คุณเยอะหรอกครับแต่ว่ามันมีผลเวลาไปเล่นในลานประลองอิมาเจนนั่นเองครับฉะนั้นเราจะพยายามเลือกอิมาเจนที่มันมีการตีบวกมาเยอะก็คือการเสริมพลังมันมาเยอะนั่นเองนะครับเพื่อเอา stat มันทำให้เราสามารถเคลียร์มอนได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นโจมตีป้องกัน HP หลบแม่นยำ critical และต้านทาน critical นั่นเองนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าเราจะได้ดูก่อนว่าเรามี4ดาวตัวไหนแล้วก็ลงทุนปั้นตัวนั้นเช่นคุณกดไป40ใบคุณได้ไม้มา3ตัวแล้วคุณได้ตัวสมมติคุณได้ตัวนี้มาเลย1ตัว Mountain Lion สุดท้ายมันสู้กับตัว might ไม่ได้เพราะว่ามันมี might ที่มีขัดสูงกว่าหมายความว่าพลังของ might ก็จะเยอะกว่านั่นเองนะครับเนาะนั่นเป็นเหตุผลที่เราแนะนำคุณว่าควรรีบมีตั๋วแล้วเปิดแต่ต้นเพื่อที่เวลาคุณเอาถั่วมาอัพอะครับคุณจะได้อัพถูกตัวว่าจะอัพตัวนี้แหละเราจะเอาตัวนี้ขึ้นมาปั้นเป็นตัวหลักสำหรับเพิ่มพลัง ในการไปฟาร์มของเรานั่นเองครับร่ายมาอย่างยาวสรุปวิธีการที่จะได้ตั๋วมาเร็วๆมันใช้เงินนะครับผมต้องแจ้งก่อนแต่ว่าคุณต้องใช้เพชรอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าคุณไปซื้อเป็นแพ็คเพชรเลยมันไม่คุ้มเนาะผมไม่แนะนำเป็นแพ็คบรรลุเลเวลเฉพาะโฟ1อันเดียวครับคุณจะต้องปั้นตัวละครเพื่อเอากระเป๋าอยู่แล้วสำหรับตัวละครรองต่อให้ณปัจจุบันกระเป๋ามันจะถูกเป็นคีย์กันเถอะใบเดียวนะนั่นหมายความว่ายังไงคุณปั้นตัวรองอยู่แล้วและปั้นที่เลเวล20นั่นคือ maximum ของตั๋วที่คุณจะได้แล้วครับโอเคเราจะได้ตั๋วเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างตามจำนวนตัวละครทั้งหมดที่มีเลยครับหมายความว่า1ตัวคุณจะได้15 15 และเป็นอาวุธอีก15ครับคุณจะได้ตั๋วสุ่มอิมาเจน30ใบและได้ตั๋วสุ่มอาวุธที่15ใบกับเพชรทั้งหมด 1,500 เพชรโคตรคุ้มครับส่วนราคาเนี่ยก็ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้เนาะก็จะเป็นราคาสำหรับร้าน MekkArah ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ผมตั้งแต่เกนชินแล้วนะครับเกมนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ผมเช่นเดียวกันนะก็แวะไปเติมร้านนี้ได้นะครับก็อย่าลืมบอกว่ามาในช่องไว้แล้วกันเขาจะได้จ้างต่อนะครับฉะนั้นก็อย่าลืมไปเติมที่ร้านกันด้วยนะครับผมอันนี้คุ้มมากๆเพราะว่าคุณได้ตั๋วเยอะมากนะครับตั๋วคุณได้ทั้งหมดสิริรวมต่อ1ตัวละครที่45ใบและได้เพชรที่ 1,500 ครับมันเป็นแพ็คที่คุณควรเติมตั้งแต่ต้นแล้วรีบไปปั้นตัวรองขึ้นมาตั้งแต่ต้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับยังไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรีบเล่นให้เลเวลคุณแบบโอ้ย70 80ไปปั้นตัวรองก่อนเอาตั๋วมาก่อนจะได้รู้ว่าเราจะใช้อาวุธชิ้นไหนดีดวงกาชาเราเนี่ยมันสมพงกับอาวุธชิ้นไหนและอิมาเจนตัวไหนไม่งั้นเนี่ยคุณอัพไปละแล้วคุณเข้ามาเติมเงินทีหลังคุณมารู้ทีหลังสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือตัวคุณเองอะปั้นตัวหนึ่งไปละหายไม่ได้ใช้มีตัวอื่นที่ดีกว่าอย่างที่ผมแจ้งไปข้างหน้าเนาะสุดท้ายคุณก็ต้องย้ายไปปั้นตัวนั้นถูกไหมครับพอคุณย้ายไปปั้นตัวนั้นความซวยมันยังไม่จบไงพอคุณไปปั้นตัวนั้นเสร็จปุ๊บทรัพยากรที่คุณเสียไปแล้วมันก็จะไปกองอยู่ที่ของชิ้นนั้นซึ่งมันไม่มีทางเอาทรัพยากรนั้นๆคืนมาได้แล้วนะครับเนาะฉะนั้นก็แนะนำว่าควรเติมเงินจริงๆครับอย่างน้อยเติมแพ็คนี้ให้ครบทุกตัวมันคุ้มมากๆจริงๆทั้งตั๋วแล้วก็เพชรเนี่ยมันนำไปรีได้หลายอย่างเดี๋ยวจะมาทำคลิปแนะนำเรื่องของการรีเพชรต่างหากทีนึงนะครับย้ำอีกทีนึงนะอย่าพึ่งไล่เอาพวกอุปกรณ์ขัดเงาหรือว่าของเลื่อนขั้นอาวุธต่างๆและอิมาเจนเนี่ยไปลงทุนเลยนะครับรอคุณเติมแพ็คพวกนี้ทั้งหมดให้เรียบร้อยสำหรับทุกตัวละครและตัวหลักของคุณก่อนแล้วคุณเปิดมันให้หมดเลยแล้วมาดูกันว่าโอเคเรามีตัวไหนเป็นตัวหลักเราได้อาวุธชิ้นไหนเป็นอาวุธหลักจะได้เลือกถูกแล้วลงทุนทรัพยากรให้ถูกที่นะครับหวังว่าทุกคนจะบริหารทรัพยากรกันดีแล้วกันนะครับเกมนี้แม่งใช้ทรัพยากรโคตรเยอะสู้ๆนะครับทุกคนขอให้มีความสุขอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง hookhuuk gaming มาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเกมนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับผมจะไลฟ์เกนชินเป็นหลักนะแต่ว่ามีอะไรมาสอบถามได้ก็จะบอกให้เรื่อยๆกันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน่าจะเป็นเรื่องของการใช้เพชรว่าเอาไปรีทำอะไรคุ้มแล้วก็เริ่มรีแล้วคุ้มประมาณช่วงที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งเจอกันครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับบ๊ายบาย